คลิปนี้เรามาดูอำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐมนะครับ อำเภอดอนตูมอาชีพหลักก็คือทำนา ทำประมงก็มีปลา มีเลี้ยงกุ้งด้วยนะครับ แล้วก็อุตสาหกรรม ดอนตูมก็ห่างจากนครปฐมไม่เยอะนะครับ ติดกับบางเลน ที่นี่เป็นท้องทุ่งเกือบทั้งหมดนะครับ ดอนตูมก็เป็นเมืองที่ คนอยู่หนาแน่นนะครับ ก็ชม อำเภอดอนตูมนะครับ ซ้ายขวาก็ทำนาครับ ส่วนใหญ่จะทำนาแล้วมีบ่อกุ้งด้วย นี่ครับ ข้างหน้านี่ เป็นอำเภอที่ ทำเกษตรเยอะครับหลายอย่าง นะครับไม่ว่าเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงหมูนะครับ เยอะ ก็มีแม่น้ำลำคลองผ่านเยอะครับ เนี่ยครับ ตัวอำเภอก็อยู่ ริมถนน เป็นหลัก ก็เป็นตลาด นี่อยู่บนถนน375นะครับ โอ้คนคึกคักนะครับ ดอนตูม ดูไปเรื่อยนะครับ นี่ทางแยก ซ้ายก็ไปบางแรแมนออกกำแพงแสน ตรงไปก็ไปอำเภอบางเลนทะลุไปสุพรรณได้ เจริญ เยอะเลยครับดอนตูม โรงเรียนคงทองวิทยา นี่เป็นโรงพยาบาลดอนตูมนะครับ ขวาไปอำเภอนครชัยศรีนะครับ อันนี้ก็มาเขต นอกตัวเมืองของอำเภอ ดอนตูมเรียบร้อยนะครับ ก็เอามาให้ท่านชมครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาอำเภอดอนตูม